ช่วงสุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยจะมาดูกันหน่อยกับเรื่องที่เมื่อวานนี้คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ยนะคะ เห็นว่าได้มีการไปที่ศาลอาญาเพื่อเป็นโจทก์ไปยื่นฟ้องนายกแพทองธารชินวัตรเรื่องอะไรอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกันเลยนะคะ กับทางคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะคะ สวัสดีค่ะคุณเรืองไกรคะ
สวัสดีครับท่านเรืองไกรครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ เห็นว่าเมื่อวานนี้ไปที่ศาลไปฟ้องนายกเรื่องหมิ่นประมาทเหรอคะ
ก็ มันเป็นเหตุอะนะครับ เพราะว่ามีข้อเท็จจริงลักษณะอย่างนี้เราก็ไปยื่นเรียกร้องแต่ว่า ก็รอว่าศาลเขาจะสั่งยังไง เดี๋ยวรอให้ทนายเขาแจ้ง ว่าเพราะว่า ปกติเนี่ยแล้วเรายื่นเนี่ยเราก็จะได้วันเลยแหละว่า อันนี้จำเลยแบบ ก็อาจจะบอกเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ดู ถ้าเขารับก็ว่าไปแล้วไม่รับเราก็ดูว่าอุทธรณ์ได้ไหมอะไรเงี้ยก็ว่า
อ๋อมีไม่รับได้ด้วยเหรอคะ
ผมไม่ได้ซีเรียสอะไร คดีผมส่วนใหญ่ก็ ชั้นต้นก็ไม่ค่อยรับอ่ะ
อ๋อ
อย่างคดีบอกว่าขโมยข้าวหลวงอะไรชั้นต้นก็ไม่รับมารับชั้นอุทธรณ์
อ๋อ แล้วเรื่องนี้นี่มาจากที่นายกพูดถึงคุณเรืองไกรใช่ไหมคะ
แต่ ใช่ครับก็คือตัว คุณแพทองธารนั้นนักข่าวนะก็ถามไง ก็ถามเสร็จเขาก็รีบตอบไอ้การตอบเนี่ยมันก็ออกสื่อเป็น digital footprint เราก็มานั่งแกะก็บอกว่าไอ้การเอ่ยชื่อแล้วอ้างว่าเราไปข่มขู่เพื่อ จะไม่ร้องใช่ไหม ข่มขู่ว่าถ้าไม่ร้องเนี่ยจะต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่หรือเปล่าจะต้องจ่ายค่าส่งลูกเรียนไหมซึ่งไอ้ตรงนี้เราบอกว่า
ใช่
ข้อเท็จจริงเราร้องไปแล้ว เราก็เลยเอาคำนี้มาถามฟ้องไปในสำนวน นะส่วนศาลก็จะว่ายังไงเราก็แล้วแต่
อืม
เพราะคดีใหญ่ๆหลายคดีผมเจออย่างผมฟ้องศาลรัฐธรรมนูญในศาลเขาก็ไม่ตัดสิน
ส่วน
อืม
ค่ะ
นะศาลก็บอกว่ามันเคสมันใหญ่เขา ก็ไม่ตัดสิน นะฟ้อง ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาผมก็ฟ้อง ไปศาลปกครอง ผู้ใหญ่ศาลปกครองเขาก็บอกว่า คุณเรืองไกรถูกแล้วแหละเขาก็ฝากขอโทษมาแต่เขาบอกว่าตัดสินไม่ได้ เพราะว่ามันเคสมันใหญ่ ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาทำ ไปฟ้องว่าทำไม่ถูก นะเขาบอกถ้าที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาทำไม่ถูกเนี่ยมันก็กระบวนการมันก็ยุ่งไปหมด เขาก็บอกว่าต้องขอใช้รัฐศาสตร์แทนนิติศาสตร์หน่อยผมก็บอกก็ไม่ซีเรียสอะไรผมคือปกติผมก็ไม่ค่อยไปตอแยไง ก็คือให้รู้ว่าเราก็มองมุมกฎหมายของเราไป
แล้วตอนนี้เรื่องนิติกรรมอำพรางของคุณอิงนี่ไปถึงไหนอย่างไรแล้วบ้างคะคุณเรืองไกรคะ
เป็น นิติกรรมอำพราง อันนั้นน่าจะเป็นส่วนของการอภิปรายมั้ง
อืม
นะครับในส่วนของผมเนี่ยผมก็ไปให้ถ้อยคำกับกกต.ไปแล้วหลายกรณี นะครับอย่างหลังสุดเนี่ย เรียกไป2 ครั้ง ติดกันเลยนะ2 อาทิตย์ติดกันในเรื่องของการไปเป็น ผู้ช่วยหาเสียง ที่ นครพนมหรืออะไรเนี่ยนะฮะ
อืม
คือการไปช่วยหาเสียงอบจ.มันจะมี2 ส่วนคือท่านทักษิณเนี่ยก็ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียง เราก็ท้วงว่าเอ๊ะไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในท้องถิ่นเนี่ย ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้หรือไม่นะกกต.เขาก็บอกว่าได้มั่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกอ้าวมันก็ไปขัด คือระเบียบเนี่ยมันไปออกขัดกับกฎหมายหรือเปล่า คือระเบียบเขาก็บอกมัน น่าจะทำได้ แต่ในเคสของ คุณแพทองธารในฐานะนายกรัฐมนตรีกับคุณสุริยะแล้วก็คุณมณพรเนี่ย เราก็เอาบทบัญญัติรัฐธรรมนูญขึ้นมา เป็นการให้ถ้อยคำ ว่าเขาห้ามรัฐมนตรีเป็นลูกจ้าง ใช่ไหม เมื่อห้ามเป็นลูกจ้างก็เหมือนนายกสมัครอะไรเงี้ย
อืม
การเป็นผู้ช่วยหาเสียงเนี่ยมันต้องเป็นลูกจ้างต้องจ่ายค่าจ้างรายวันไง
ค่ะ
เราก็ให้บันทึกไปอย่างนั้นก็แล้วแต่นายทะเบียนหรือกกต.ก็จะวินิจฉัยยังไงเราก็แล้วแต่เขา
อืม
เราก็ถือว่าเราร้องโดยสุจริตร้องมีข้อเท็จจริงส่วนท่านจะใช้ดุลพินิจแบบไหนก็สุดแล้วแต่
อืม
ประชาชนก็เป็นคนมองอ่ะนะครับเราก็ไม่ได้ติดใจอะไร
แล้วกรณีเรื่องหุ้นของนายกนี่เป็นยังไงบ้างคะคุณเรืองไกรคะ
เรื่องหุ้นท่านนายกนี่ก็ มีปปช.ตอบหนังสือมาก็กำลังสอบอยู่4 ประเด็น
อืม
นะฮะรวมถึงเรื่องหลังสุดเรื่องที่ไม่ได้แจ้งบัญชีรองท้องรองเท้าอะไรเนี่ยปปช.ตอบเป็นหนังสือว่ากำลังดำเนินการอยู่
อืม
นะครับ เราก็รอเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็ชี้ไปว่าตรงนี้มันต้องรวมบันทึกด้วยหรือไม่อันนี้น่าจะตกหล่นนะแต่ว่า เมื่อยื่นไปแล้วเซ็นรับรองว่าครบถ้วนแล้วเราก็ร้อง
อันนี้รวมเรื่องที่ให้สามีกู้เงินด้วยไหมคะ
ไม่ใช่ให้สามีกู้เงินนะ คุณ แพทองธารใน ฐานะนายกเนี่ยไปแจ้งปปช.ว่าให้คุณโอ๊คกู้เงิน ส่วนสามีเนี่ย
อืม
ให้บริษัท อะไรอันหนึ่งเนี่ยกู้เงินกู้12ล้าน
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคุณแพทองธารเนี่ยไปกู้เงินจาก ญาตินะครับเรียกว่าญาติแล้วกันทั้งคุณแม่พี่สาวพี่ชาย ลุง ป้า สะใภ้อะไรอย่างเงี้ยที่ 4,400 ล้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็ร้องไปว่าอันนี้ มัน ไม่คิดดอกเบี้ยเนี่ย มันจะถือเป็นการรับประโยชน์หรือไม่ เพราะกฎหมายแพ่งเขาถือว่าถ้าไม่ทำนิติกรรมไม่มีอัตราดอกเบี้ยให้คิด3%เราก็ว่าไปข้อกฎหมายเป็นเรื่องๆไป
อืม เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยค่ะเราจะมีให้เห็นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้นในวันจันทร์หน้านี้ไหมคะ
อาจจะมีบางส่วนนะเรื่องบัญชีก็น่าจะมีบางส่วนเพราะว่า ในงบการเงินกับในบัญชีเนี่ยมันมี เรื่องของอันพายอยู่ด้วยไง
อา
อันพายเนี่ยคงมีการอภิปรายแน่นอน นะฮะ
อืม
ขึ้นอยู่ว่าประชาชนก็จะพรรคประชาชนหรือว่าพรรค พลังประชารัฐก็จะหยิบตรงไหนมาพูดแต่เรื่องอันพายมันก็เป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม แต่
นะ
เห็นมีนักกฎหมายบางท่านก็มองว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยคุณอิ๊งยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลย พอมาเป็นนายกเนี่ยก็มีการขายหุ้นให้กับคุณแม่ไปแล้วก็ไม่น่าจะสามารถทำอะไรได้มากมายตรงนี้คุณเรืองไกรมีมุมมองยังไงบ้างล่ะคะ
คือ คุณแพทองธารยื่นบัญชีนายกเนี่ยนะ ยื่นว่าลาออกจากกรรมการเมื่อวันที่15สิงหา ที่ผมตั้ง อะไรอ่ะ ข้อสังเกตไปอ่ะ ว่าที่การลาออก วันที่15สิงหาเนี่ย ใน4จังหวัดมี21บริษัทหรือไงเนี่ย มันทำพร้อมกันในวันเดียวกันได้หรือไม่ แล้วก็เซ็นมอบอำนาจนะฮะตัวกรรมการซึ่งเป็นพี่สาวกับอีกกรรมการอีกท่านหนึ่งเป็นคนเซ็นมอบอำนาจเนี่ยคือคน3นะกรรมการ2คน
อืม
คุณแพทองธารคนหนึ่งพยานอีกคนหนึ่งเป็นทนายรับรองลายมือชื่อทั้ง5คนเนี่ยต้องวิ่งไป4จังหวัดในเวลาเดียวกันเนี่ย มันก็เทียบกับคดีก่อนหน้านี้ อย่างเคสคุณธนาธรจากบุรีรัมย์มาโอนหุ้นวีระมีเดียเนี่ย ศาลก็บอกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้เราก็ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เข้าไป นะครับเพราะนั้นคนที่บอกว่าฟ้องได้หรือไม่ได้เนี่ยมันก็อยู่ที่ทางปปช.ก็จะไต่สวนนะครับหรือกกต.ด้วยเพราะมันมีส่วนหนึ่งเนี่ย การโอนหุ้นเนี่ย ในบจ.5เนี่ยนะฮะ ของบริษัทอันไทยเนี่ย เราคัดมาเนี่ยโอนเมื่อ วันที่3 กันยา นะครับ แต่หน้าบัญชีปปช.เนี่ยคุณแพทองธารแจ้งว่าเป็นนายกวันที่16 สิงหา นะครับแล้วก็ไปรายงานกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยไป ยื่นเป็นวันที่4ส่วนไอ้การยื่นบัญชีปปช.เนี่ยยื่นวันถวายสัตย์ปฏิญาณเนี่ย6 กันยา นะฮะผมก็มองว่าโดย หลักแล้ววันที่16 สิงหาเนี่ยที่โปรดเกล้าเป็นนายกเนี่ย จนถึงวันที่3ที่โอนหุ้น 30% และเกิน 5% อยู่แล้วเนี่ย ถือว่าในช่วงระหว่างเนี้ย ถือเป็นนายกถือหุ้นเกิน 5% หรือไม่
อืม
เราก็ตั้งประเด็นนี้เข้าไป
อืม
นะก็อยู่ที่คนตรวจเท่านั้นเอง
ทีนี้ ค่ะ ในฐานะสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐมองการอภิปรายในครั้งนี้อย่างไรที่โอ้โหวันแรกนี่ก็ฟาดไปตั้งแต่8โมงไปจนถึงตี 5:30ของอีกวันนะคะ คุณเรืองไกรคิดว่ามันเป็น แง่ดีหรือแง่ไม่ดีต่อฝ่ายค้านนะคะ
คืออันนี้เห็นชัดนะเป็นการเล่นเกมการเมือง นะ ทาง รัฐบาลนะเนื่องจาก เราจะเห็นว่า ครั้งแรกเนี่ยจะมีคนถูกอภิปรายประมาณ10 คนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอเปลี่ยนเป็น1 คนก็เกิดปฏิกิริยา ใช่ไหมว่าเอ๊ะถ้าคุณแพทองธารโดนคนเดียวเนี่ยก็เหลือวันเดียวก็พอ ใช่ไหมคุณประธานวิปรัฐบาลคุณวิสุทธ์ก็พยายามจะบอกว่าคนวันเดียวก็ฝ่ายค้านก็บอกโอ้ยมันวันเดียวจะพอเลย ก็ต่อรองกันไปมาใช่ไหมก็เหลือ2 วัน พอ2 วันอีกคุณวันนอก็มาบอกว่าเอ้ยญัตตินี่ไปเขียนชื่อคุณทักษิณลงไปได้ยังไง ใช่ไหมมันก็หามุมมาลงอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ หามุมมาใส่ว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันจะได้หรือไม่ ในที่สุด คุณอะไรอ่ะ ผู้นำฝ่ายค้านคุณเท้งอ่ะก็ยอมแก้ใช่ไหม
คุณเท้ง <chuckles> ใช่ค่ะโดยการ
ครับ
พอแก้เสร็จ
ขีดชื่อ <chuckles>
ก็โอเค ขีดชื่อเซ็นกำกับเสร็จก็อ้าว
อา
ก็มาเป็นกลายเป็นว่าก็เอาตั้งแต่เช้ายันตี 5เลย
โอ
จะเอาแบบพรบสุดซอยเลยมั้ง
้ <chuckles> <chuckles>
นะมันก็ทำให้เห็นว่านี่คือกลเกมการเมือง พยายามจะเซฟตัว คนถูกอภิปรายก็คือนายกรัฐมนตรี เพราะโดนคนเดียวนี่
อืม
ครับ
แล้วนี่รัฐมนตรีพรรคอื่นหรือพรรคเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้ถูกอภิปรายเลยจะมาช่วยมันก็ยาก
อืม
ใช่ไหมแล้วถ้าข้อมูลบางส่วนมันเป็นเรื่องอย่างอันพายเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของนายกอ่ะคนอื่นจะตอบแทนยังไง
เออใช่
เออใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม หรือตั้งแต่เด็กหรือว่าพอมาเป็นบัดนี้อายุ38ใช่ไหม35ก็เป็นนายกได้ก็บอกน้อยที่สุดแล้วจะตอบยังไงในเมื่อ เป็นกรรมการบริษัทที่ไปถือหุ้นในหุ้นธรณีสงฆ์ที่มีการตัดสินคดีไปแล้ว เหลือแต่ทาง พูดง่ายๆทางสารบัญน่ะ ที่ว่าสั่งให้ไปจดแก้โฉนด ที่ออกไปแล้วให้กลับมาเป็นที่ธรณีสงฆ์ ซึ่งเรื่องนี้คุณชาดาก็เซ็นทิ้งทวนใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างที่ทราบกันน่ะ วันนี้ก็ไอ้เรื่องนี้มันก็เป็นปัญหาพอสมควรละ
อืม เอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ย คุณเรืองไกรคิดว่าจะโยนไปให้รัฐมนตรีมหาดไทยอะไรแบบนี้มาชี้แจงได้ไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวประธานที่คุมนะครับว่าแม่นข้อบังคับแค่ไหน นะครับเพราะว่าเขาอภิปรายรัฐมนตรีเฉพาะตัว ถ้าอภิปรายแบบ10 คนอย่างเงี้ยก็อาจจะ ช่วยกันได้ คนอื่นหรือถ้ามีการพาดพิง นะครับอย่างตัวผมมองเนี่ยในเรื่องข้อบังคับของ สภาผู้แทนปี62เนี่ย ถ้าเราอ่านเฉพาะหมวดอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย คนอื่นไม่น่าจะมาตอบแทนได้
อืม
ดังนั้น ก็ นายกก็อาจจะถูกถึงไว้บนเวที
อืม
แล้วคนอื่นจะไปนั่งเป็นเพื่อนได้หรือเปล่านี่ยังไม่รู้เลยนะ
<chuckles> อืม
ถ้าเป็นรัฐมนตรีเป็นสสเนี่ยตัวผมเป็นประธานสภาผมก็บอกเอ้ยคุณต้องลงนั่งข้างล่าง
อืม
เพราะมันไม่ใช่ การเสนอกฎหมายนะ หรือว่าอย่างงบประมาณเนี่ยเวลาเราผ่านงบประมาณ ว่า ตอนวาระ2 3รัฐมนตรีก็มานั่งฟังก็มีสิทธิ์เข้ามาฟังแต่เรื่องการอภิปรายเนี่ยก็อาจจะเป็นบทเฉพาะอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
อืม แหม
มันถูกบัญญัติไว้แยกต่างหาก
แต่การอภิปรายตั้งแต่8โมงเช้ายันตี 5:30ของอีกวันเนี่ย โดยเฉพาะการอภิปรายตัวนายกคนเดียวเนี่ยแต่นายกก็เห็นบอกแล้วว่าก็คงอยู่ได้ไม่ถึง <chuckles> เห็นว่าสื่อถามว่าจะต้องมีการกลับบ้านนอนไหมคุณนายกก็บอกก็คงจะเป็นแบบนั้น แบบนี้ คุณเรืองไกรมองยังไงบ้างคะ
นายกกลับไปอ่านข้อบังคับ การประชุมให้แม่นๆ
เออ
นะมันมีข้อห้ามมันมีข้อจำกัดอะไรบ้าง
อืม
คือเขาพูดมาแบบอะไรอ่ะคุณแพทองธารเขายังอะไรประสบการณ์อ่ะ วัยวุฒิคุณวุฒิมันทางการเมืองยังอ่อนอ่ะ นะครับเมื่อท่านยังอ่อนแล้วก็ทีมที่ปรึกษาก็ไม่รู้ว่าจะบอกท่านยังไงท่านก็คิดง่ายๆว่าไม่รู้ฉันก็เย็นพาลูกวิ่งเล่นสนามหญ้าเสร็จกลางคืนฉันก็กลับไปพาลูกเข้านอนก่อนแล้วกัน
เออ
คุณอยากพูดก็พูดไป ใช่ไหม ตัวประธานสภาจะเอารูปนายกมาตั้งข้างๆแทนแล้วก็อภิปรายกับรูปนายกได้หรือ
อืม
เออเออปลอบปลอบเลย
เปล่าก็ไม่รู้
อืม แล้วอย่าง
ก็
การที่ฝ่ายค้านเนี่ยยอมขีดชื่อคุณทักษิณออกแล้วเปลี่ยนเป็นบุคคลในครอบครัวเนี่ยคุณเรืองไกรมองยังไงบ้างคะ
คือผมมองว่าไม่ควรเขียนตั้งแต่แรก
ชื่อคุณทักษิณใช่ไหมคะ
ใช่คือเรื่องนี้ฝ่ายค้านก็ควรจะใช้เรื่องอย่างอื่นเขียนก็ควรจะรู้ข้อบังคับว่าก็ญัตติชื่อเรื่องคุณเขียนว่าขอไม่ไว้วางใจใช่ไหมตัวนายกรัฐมนตรีนะนี่เหตุผลอธิบายแล้วคุณก็ไปเท้าความนู่นนี่นั่นเนี่ยนอกจากตัวคุณทักษิณแล้วคุณอาจจะเท้าไปถึง คนอื่นอีกใช่ไหม ผมว่าเท้าไปถึงอะไรอ่ะ อย่างสมเด็จฮุนเซนมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรแต่ตอนอภิปรายเนี่ยคุณจะพูด ถึงบ้างเนี่ยก็อาจจะพูดได้แต่สสเพื่อไทยก็ต้องประท้วงไง ประท้วงว่าเป็นการอภิปรายนอกประเด็น เพราะญัตติที่คุณเซ็นไปเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่าคุณอภิปรายนายกเหตุผลประกอบเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งบอกว่า เพราะว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ครอบครัวมีคนนอกมาครอบงำคุณอะไรเนี่ยแต่นี่คุณระบุชื่อทักษิณชินวัตรไปเลย ก็ทำเป็นช่องให้คุณวันนอร์เนี่ยก็ได้ช่องเขาก็พยายามจะเลี่ยงอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เพราะการที่คุณแพทองธารเป็นนายกสมัยแรกเพิ่ง6 เดือนแล้วก็ถูกขึงกลางเวทีนี่ไม่ใช่เรื่องสนุกนะ เพราะพรรคประชาชนแต่ละคนผมก็ฝีปาก ดีๆก็ยังอยู่เยอะนะ พวก44คนเนี่ยที่ว่าปปช.ยังไม่ได้ ส่งศาลฎีกาเนี่ยเขายังอยู่ในชั้นแค่แก้ข้อกล่าวหาเนี่ยเขายังอภิปรายได้ทุกคนนะ
อืม
ใช่ไหมสิริกัญญาอยู่ ผลิตอยู่ ใช่ไหมฮะสุรเชษฐ์อยู่
คุณวิโรจน์
ใช่ไหมฮะวิโรจน์อยู่
อืม
ใช่ไหมฮะโรมอยู่
อ่า
เนี่ยเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วก็เท้งก็เป็นประธานอะไรเงี้ยแล้วยังมี อีกหลายคนใช่ไหมแล้วสสใหม่ก็ยัง ยังปากดีๆเก่งขึ้นมาหลายคนน่ะ
ปากแจ๋ว
ใช่ใช่ฮะใช่
มันจะมาพูดตัวเลขผิดถูกบ้างอะไรบ้างอะไรแต่ว่าครั้งนี้ผมก็คิดว่าเขาก็ฝึกวิทยายุทธขึ้นมาได้อีก 2-3 เดือนแล้วล่ะ
อาจารย์เรืองไกรครับผมว่าถ้าอภิปรายนายกคราวนี้แล้วนายกไม่อยู่เนี่ยคงจะเป็นแบบอย่างประชาธิปไตยให้ทั้งโลกได้เห็นเลยครับอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกนายกไม่ต้องอยู่ไปไหนก็ได้เนี่ยแล้วจะอภิปรายไปหาอะไรล่ะครับท่านเรืองไกรครับ
ครับ ก็ <laughs> มันเคยมีคำหนึ่งอะนะ
ครับ
เรียนเรื่องมนุษย์กับคุณแอนนะ เขาถามว่าคุณเรืองไกรขยันร้องเนี่ยคุณร้องคุณร้องทำไม ผมก็บอกผมก็ร้องก็เห็นคนอื่นก็ไม่ร้องผมเห็นช่องผมก็ร้อง
อืม
ก็ผมไม่ได้เสียตังค์อะไรมากมาย
อืม
นะก็ไม่ได้ไปขอขนมอะไรกินเสียเงิน5-60 บาทใช่ไหม เราก็เสียเขาก็ ร้องเราก็บอกเราร้องเพื่อให้ประชาชนเห็น
ครับ
ว่าบ้านเมืองมันคุณเขียนกติกาอย่างนี้เนี่ยนะเราก็ตรวจสอบเราก็อ้างว่าเราก็ตรวจสอบได้ นะเขาก็พูดเขาก็บอกว่าแล้วคุณเรืองไกรเชื่อหรือว่าบ้านเมืองเราใช้กฎหมาย ผมบอกผมก็เชื่อผมก็ถึงบอกว่าผมให้ลูกผมเรียนกฎหมายกับพวกคุณไง
<laughs>
ที่เมืองไทยอ่ะผมให้ลูกผมไปเรียนเมืองนอก
เออ เออ
นะเพราะฉะนั้นตอบคำถามท่านบรรณวิทย์เมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เราเชื่อหรือว่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นประชาธิปไตย
ไม่เชื่อครับ <laughs>
ใช่ไหม จากที่ปฏิบัติอยู่เนี่ยมัน หลายคนมันถูกปฏิบัติเนี่ยโอ้มีอภิสิทธิ์นะมาหาประวัติรักษาก็ไม่ได้ นะอ้างว่าจะต้องมาป่วยคนป่วยฉุกเฉินนะออกผมเข้าห้องฉุกเฉินหัวใจนะ 4-5 รอบก็เข้าอย่างละวันแล้วก็ออกมานอนพักห้องปกติ แล้วนี่บางท่านนี่อยู่180 วันอยู่ห้องฉุกเฉินกี่วันน่ะ
อืม อืม
ที่เหลือมันห้องรับรองอะไรอ่ะ
เออ
ใช่ไหมมีเลี้ยงข้าวเหนียวมะม่วงมี คนคอยรับใช้อีก
เออ
นะอันนี้ก็ต้องให้ประจักษ์พยานอย่างคุณเสรีพิสุทธิ์เป็นคนบอกไป เพราะฉะนั้นบ้านเมืองเราเนี่ยเราวันนี้เราถามว่าคือแปรของเราเนี่ย มันยังมีหลักมีเกณฑ์ไหมหรือมันเป็นไม้หลักปักขี้เลนอยู่
อืม
แล้วทำไมถึงปล่อยให้เกิดเรื่องนี้เช่นนี้เกิดขึ้นได้ในอนาคต ความเป็นไทยความเป็นรัฐนิติรัฐนิติธรรมมันจะอยู่ตรงไหน เนี่ยอันนี้ต้องช่วยกันคิดนะครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเรืองไกรมากๆนะคะ
ครับ ครับ ขอบพระคุณท่านเรืองไกรมากนะครับที่กรุณามาตอบคำถามกราบขอบพระคุณครับ
ครับผมครับยินดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
ที่ให้
ค่
ครับ
โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
ะ
ครับครับสวัสดีครับ
นะครับอนุญาตใช้มือเดียวนะครับเพราะว่าอีกมือหนึ่งต้องลองโทรศัพท์อยู่
ครับอ๋อ <laughs> ขอบพระคุณครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ก็รอดูกันนะคะ ทั้งเรื่องของคดีฮั้วสว ทั้งเรื่องของอุยกูร์ เห็นว่าทางคุณกนวีเนี่ยได้เวลาประมาณ 40 นาทีในการอภิปรายครั้งนี้
เขียนว่าตอนตีสี่
จริงเหรอคะ
กูไม่ต้องนอนจากงานนี้
โอ้แต่ว่ายุคนี้ก็ดีอย่างตรงที่เรามีโซเชียลมีเดีย เราอาจจะไม่ได้แบบติดตามดูณขณะนั้น แต่เราก็สามารถที่จะมาดูย้อนหลังก็ได้
ไม่มันผมดูตีสี่เลยเพราะเป็นเวลาที่ผมตื่นอยู่แล้ว
อ๋อไม่มันเหรอคะ อ๋อ
<laughs> ตื่นมาดู
เพราะฉะนั้นนะคะก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง 13 สยามไทย รวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอไลฟ์สด YouTube นะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เช่นกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ